ประเพณีแห่นางแมว ที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหู วันนี้นะคะ ก็จะมานำเสนอประเพณีแห่นางแมวในรูปแบบของตัวการ์ตูน ตัวละคร เพื่อให้ได้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เห็นภาพตามได้ง่ายค่ะ
ณ จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน เฮ้ย ปีนี้ทำไมมันแล้งขนาดนี้เนี่ย พืชผักที่สวนของฉันเหี่ยวเฉาจะตายไปหมดแล้ว
ใช่ ๆ ปีนี้ฝนไม่ตกตามฤดูกาลเลย หรือว่าเราจะต้องจัดพิธีแห่นางแมวนะ
หืม พิธีแห่นางแมวเหรอ ฉันไม่ได้ยินมานานแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะ
ฉันจะอธิบายสั้นๆให้เธอได้ฟังนะ พิธีแห่นางแมวเป็นประเพณีพื้นบ้านของไทยที่มีการจัดขึ้นในช่วงหน้าแล้งเพื่อขอฝน โดยมีความเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีอำนาจลึกลับและสามารถที่จะเรียกร้องขอฝนได้
ว้าว น่าเหลือเชื่อจังเลย เราลองไปจัดพิธีแห่นางแมวกันเถอะ
สิ่งที่ต้องมีในพิธีแห่นางแมว 1. แมวสีสวาดหรือแมวสีดำ 2. กระบุง กระทอ หรือเข่งที่มีฝาปิด 3. ดอกไม้ 5 คู่ 4. เทียน 5 คู่ และ 5. ไม้สำหรับการหาม
โดยชาวบ้านจะจับแมวสีสวาดหรือแมวสีดำใส่ไว้ในกรงนะครับ
โดยการแห่นางแมวนั้น เราจะให้คนในหมู่บ้านมารวมตัวกัน แต่งตัวกันด้วยความสวยงาม เมื่อได้เวลาพลบค่ำก็จะเริ่มขบวนแห่ โดยการแห่ต้องให้ผู้เฒ่าพูดกับแมวขณะเอาลงกรงว่า นางแมวเอ๋ย ขอฟ้าขอฝนให้ตกลงมาด้วยนะ จากนั้นจึงเดินขบวนไปรอบๆหมู่บ้าน เพื่อให้เจ้าของบ้านทุกบ้านสาดน้ำให้แมวร้อง เพราะว่าเมื่อแมวร้องแล้วนั้น ฝนก็จะตกลงมา
โดยในความคิดของคนโบราณเขาคิดกันว่าเมื่อใดที่แมวร้อง เทวดาบนฟ้าจะได้ยินเสียง และมองลงมาเห็นแมวกำลังร้องด้วยความน่าสงสาร จึงดลบันดาลให้ฝนตกลงมาในช่วงนั้น
เมื่อทำพิธีเสร็จ หลังจากนั้น 3-7 วันโดยประมาณ จะมีฝนตกลงมา
สรุปนะครับ ประเพณีแห่นางแมวเป็นประเพณีพื้นบ้านของภาคอีสาน มักจัดขึ้นเพื่อขอฝน ขอความอุดมสมบูรณ์ สะท้อนความเชื่อ ผีฟ้า ผีฝน และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นแค่ประเพณีความเชื่อ ฝนไม่ได้ตกจริง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านจัดพิธี บางครั้งฝนก็ตกพอดี เพราะช่วงนั้นมักเป็นต้นฤดูฝน ความชื้นสูง โอกาสเกิดฝนมาก เลยทำให้คนเชื่อว่าพิธีนี้ช่วยให้ฝนตกจริง แต่จริงๆ แล้วในประเทศไทยมี 4 กระบวนการที่ทำให้เกิดฝน ดังนี้นะครับ กระบวนการที่ 1 การพาความร้อน เกิดเมื่อแผ่นดินร้อนจัด ทำให้อากาศลอยตัวสูงขึ้น เมื่ออากาศลอยตัวสูงขึ้น เกิดการควบแน่นเป็นเมฆและตกลงมาเป็นฝน พบมากในฤดูร้อน และมักทำให้เกิดพายุฤดูร้อนหรือฝนฟ้าคะนองตอนบ่าย
กระบวนการที่2นะคะ การยกตัวตามแนวภูเขา มวลอากาศชื้นนะคะ จะพัดเข้าหาภูเขานะคะ และจะถูกบังคับนะคะ ให้ยกตัวสูงขึ้น เมื่อยกตัวสูงขึ้นนะคะ อากาศก็จะลดลง เกิดการควบแน่น เป็นเมฆ แล้วก็ฝนตามมาค่ะ เราสามารถพบเห็นได้บ่อยๆนะคะ ในบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ กระบวนการถัดมานะคะ กระบวนการที่3 แนวปะทะอากาศ เกิดจากมวลอากาศเย็น อาทิเช่นลมหนาวจากจีนนะคะ ปะทะกับมวลอากาศร้อนชื้น อากาศร้อนจะเบากว่านะคะ จึงลอยตัวขึ้น จึงเกิดฝน สามารถพบได้ในฤดูหนาวของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะฝนหลงฤดูค่ะ และกระบวนการสุดท้ายนะคะ การยกตัวตามแนวลมล่าง ลมจากทั้งสองทิศนะคะ พัดเข้าหากันที่ผิวพื้น ทำให้อากาศยกตัวขึ้น เมื่ออากาศยกตัวสูงขึ้น อากาศก็จะเย็นลง กลั่นตัวเป็นเมฆ และเกิดฝน พบบ่อยได้ในช่วงฤดูฝนนะคะ โดยเฉพาะบริเวณร่องมรสุม